เออก็ก่อนอื่นก่อนอื่นก็ต้องชมเด็กๆก่อนนะที่ว่าเขาเล่นเล่นตามที่เราคิดได้เกือบสมบูรณ์แบบเหมือนกันเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายเกมที่เกือบโดน จนอยู่เกมอยู่เกมไปเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของของฟุตบอลแหละนะครับโอเคแม้ว่าเราเป็นผู้ชนะก็ตามแต่ว่าเรื่องเงื่อนไขในการเล่นในหลายจังหวะเราก็ต้องไปปรับปรุงต่อนะครับเพราะฉะนั้นโอเคโชคก็มีส่วนหนึ่งเราก็มีโอกาสโดนเขาหลายครั้งในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแค่เกมแรกก็ไม่อยากจะให้ให้ให้ทีมพะนงตัวเยอะเกินไปเพราะว่าอย่าลืมว่าภารกิจเราก็คือ ไปเกมต่อเกมแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราเข้ารอบแล้วไปเน้นรอบแปดทีมมันน่าจะทำให้ให้ให้เราได้ได้สนุกแล้วก็อยู่ได้ยาวขึ้นผมก็ก็ไม่ได้บอกว่าเราชนะแล้วต้องดีอกยกหัวดีใจไม่ใช่ก็คือดีใจเหมือนกันแต่ก็ต้องเก็บอารมณ์เพราะว่าอีกสองเกมที่เหลือก็หนักนะครับ
ผู้เล่นสองคน
เออก็หวังว่าหวังว่าทั้งทั้งพิธิวัฒน์แล้วก็ธนาสิทธิ์เองคงจะไม่ไม่มีอาการบาดเจ็บที่หนักนะครับแม้ว่าหนักเราก็ยังยังหาตัวแทนตัวแทนอยู่ตอนนี้ก็คิดเกมต่อไปแล้วว่าใครจะเล่นแทนซึ่งซึ่งก็สาหัสสากันเหมือนกันเพราะว่าจะเจอเมียนมาในหน้าชั่วโมงนี้ก็ก็เหนื่อยแต่ก็ก็ย้ำว่าทรงทีมณเวลานี้ มันเหมือนเราเราเรามาซ้อมมากกว่าเพราะว่าเรามีปัญหาในการเตรียมทีมต้อง เอ่อห้าวันก่อนจะทีมครบเนี่ยห้าวันมาถึงนี่ก็โอเคใช้เกมเนี่ยเป็นเป็นแมตช์ฟิตเนสไปนะครับก็อาจจะขอขอโอกาสไปพีคในรอบแปดทีมเนาะ นะครับก็พยายามจะเล่นเกมต่อเกมเพื่อเอาตัวรอดไปก่อน